สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้จะ ไปร่วม คณะศึกษาดูงาน ของสวัสดิการสังคม ผมจะไปพร้อมผู้บริหารและสมาชิกนักเรียนผู้สูงอายุ ของเทศบาลตำบลป่าสัก ไป ได้ยินข่าวว่าจะไปที่เชียงดาวนะครับ ตอนนี้มีรถ บัส สองบัสนะครับบัสใหญ่ครับไปรอที่หน้า เทศบาลละ สมาชิกโรงเรียนผู้สูงอายุก็มา กันไม่กี่คนแล้วครับเจ้าที่ก็รอ ที่นี่ครับ เขาบอกว่า รถจะออกจะออกประมาณหก เจ็ดโมงนะครับเจ็ดโมง ผมก็รีบมากลัวจะไม่ทันเขา ทีแรกก็ไม่อยากไปนะครับ ผู้บริหารเขาว่าถ้าอยากไปก็จะตามไปดูก็ได้ ผมก็เลยขอเกาะล้อรถเข้ามานะครับ ครับ เราแล้วเราออกจากนี่แล้วเราก็จะไป นี่เป็น บัส ของโรงเรียนประชุมที่จะไปดูงานนะครับ นี่เราเตรียมจะไปแล้วนะครับ จะออกประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับ มินิบัส ห้าปี สิบกว่าปีนั้นผมไม่ได้นั่งรถบัสนี่นะ นี่เป็นรถ ที่จะรับนักเรียน บนป่าสักไปศึกษาโรงงานนะครับ นี่เป็นคันที่หนึ่ง เดี๋ยวตามไปดูคันที่สองนะครับ นี่นี่เป็นบัสที่สอง ของ บัสของ ที่จะพานักเรียนผู้สูงอายุบนป่าสักไปศึกษาดูงานที่ อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ ครับ บ้านทัวร์คันที่สองนะครับ นี่ดูรอบๆคันนี้หน่อย นี่สวยมาก ครับอีกสักครู่สักเจ็ดโมงนี้คงจะออกกันแล้วครับสวัสดีครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่เชียงดาวนะครับผม
โลโล อ่า สาวๆจ้าพอขึ้นรถมากันแล้วนะคะ แจกแจงที่นั่งได้เลยนะคะ
ตอนนี้เริ่มขึ้นรถแล้วนะครับฟังเสียงเจ้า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 กันนะครับ
สมาชิกของเรานะคะมีทั้งหมดอยู่ที่โดยประมาณ สามสิบเจ็ดสามสิบแปดท่านนะคะ
เป็นนักเรียนผู้สูงอายุ
เพราะฉะนั้น
เทศบาลตำบลป่าสัก
ทุกท่านมีที่นั่งของท่านนะคะ
กำลังขึ้นรถกันแล้ว
เนาะที่ท่านทุกท่านมีที่นั่งของท่านนะคะ
สงสัยจะไม่เต็มหรอก
ด้านหน้านะคะจะเป็นของเจ้าหน้าที่นะคะ
กำลังหาที่นั่งกัน
ในการติดต่อประสานงานนะคะนะ จ้า
ยายก็ไหนไม่ไม่กี่ จะไปเอาหน้ามากับยาย
ครับอันนี้เป็นร้านอาหารที่ ครัวโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลสัก แวะกินข้าวเช้ากันนะครับ ครับดูบรรยากาศในร้านอาหารนะครับ กินกันแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ นักเรียนมีประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบคน ผมก็ห้อยล้อรถมาอย่างนั้นนะครับจริงๆไม่มีโปรแกรมอะไรครับผม ดูกับข้าวนะครับ อันนี้ห้องอย่างประกัน
มีไก่ฉีกค่ะ
มีไก่จี
อร่อยไหม อร่อย
อันนั้นราดหน้าเนาะบ้านพะเยานี่เรา
ไม่ไก่เกี๊ยวค่ะ
เออเกี๊ยวเกี๊ยว
เกี๊ยวอร่อยมาก
เกี๊ยวอร่อยมาก
เกี๊ยวกินเกี๊ยวกับข้าวต้ม
มีมีมีเกี๊ยวมีไก่จีก แล้วก็มีข้าวข้าวคั่วกลิ้ง อันนี้ราดหน้ากันราดหน้าเนาะ อร่อยมากครับอาหารร้านนี้ครับ เดี๋ยว กินข้าวแล้วก็พักผ่อนนิดหน่อยแล้วก็จะเริ่มออกเดินทาง ไป เทศบาลตำบลสุเทพ ทางต่อไป ครับไปเจอกันที่เทศบาลสุเทพนะครับผม
งานสังคมลื่นลมสุขใจ ป่าสัก วรวุฒิโรงเรียนของเรา เตรียมพร้อมมุ่งเป้า สู่แดนวิมานบ้านปลาย น้ำจัดจะทำกฎแห่งกรรมเกิดแก่เจ็บตายความรักและความให้ฟังถึงใจไปทั่วชีวัน โรงเรียนวรพุทธวิชาลัย จากทานน้ำใจ มวลมิตรจิตอาสา อบต ป่าสักสืบสานวัฒนา สถานวิชาวัดป่าตึงงามงามวิชาลัย ป่าสักวรวุฒิวิชาลัยชน ศูนย์ของตำบล
ครับนี
ป่าสักของเรายิ่งใหญ่
่ นักเรียนผู้สูงอายุ
เขตอำเภอเมืองนครหริภุญชัย
ร้องเพลงมาร์ช ของโรงเรียนประจักษ์วิไล ก็ซักซ้อมที่จะไป
รู้จริงทำได้สามารถใช้ถ่ายทอดสืบสาน
เออแต่ เทศบาลตำบลสุเทพนะครับ
โรงเรียนวรพุทธวิชาลัย จากทานน้ำใจ มวลมิตรจิตอาสา
ซ้อมซ้อมไปก่อนนะครับ กลัวจะลืมเพลงมาร์ช
เทศบาลป่าสักลงสร้างพัฒนา
เทศบาลตำบลป่าสัก
สถานวิชาวัดป่าจึงงามน้ำวิชาลัย
ป่าสัก
ป่าสักวรวุฒิวิชาลัยชน
วิชาลัย
ป่าสักวรวุฒิวิชาลัย เป็นความรู้ใจ คนสูงวัยให้ร่วมสัมพันธ์ เรื่องศาสนาทางภาษานันทนาการ จนไปสามัญงานสังคมลื่นลมสุขใจ ป่าสักบรพุทธวิชาลัยชน ศูนย์ของตำบล ป่าสักของเรายิ่งใหญ่ เขตอำเภอเมืองนครหริภุญชัย รู้จริงทำได้สามารถใช้ใส่ทอดสืบสาน โรงเรียนบรพุทธวิชาลัย จากทาน้ำใจ มวลมิตรจิตอาสา อบต ก็ สืบสานพัฒนา สถานวิชาวัดป่าตึงงามนาวิชาลัย
ผู้ห้อมได้นี่อุ้มจ้างเลย
ป่าสัก บรวุฒิวิชาลัยชน ศูนย์ของตำบล ป่าสักของเรายิ่งใหญ่ เขตอำเภอเมืองนครหริภุญชัย รู้จริงทำได้สามารถใช้ใส่ทอดสืบสาน
ไม่ต้องรู้กัน ครับ ตอนนี้กำลังจะไป ห้องประชุมนะครับห้องประชุมเขา คงจะไม่มีที่นี่นะที่นี่อาจจะแคบไปนะครับ
ใครจะไปคะอีกหนึ่งท่าน อีกหนึ่งท่าน
ครับ
คุณแม่ไป
ที่เหลือก็คงจะรอ
พี่เจ้าหน้าที่ไปไหมคะพี่ขวัญพี่ขวัญไปก่อนก็ได้
ไปไปตัวสักคนกันเลย
ไปแล้วครับไปห้องประชุมนะครับ
ก่อด้วย เดี๋ยวกิ้งคุณลุง
นะคะขออนุญาตให้น้องส่งการบ้านหน่อยนะคะ
เฮ้ย มาลี่นี่
ยิ้มหน่อยค่ะ ทุกท่านค่ะไข่หน้าตั้งข้างนะคะโอ้เอาด้านข้างไข่หน้าตั้งหน้าก็จะมีเอาตั้งหน้า
ซ้ายมือผม เดี๋ยวให้ไปห้องประชุมก่อน
ครับ
ไกลก่อน
ประมาณกิโลนึงครับ
อ๋อกิโลนึงไกลไหมนะ
ไปปล่อยไปปล่อย
กล่อง
ตั้งกล้องไว้ ยก ดีครับดีครับ มาช่วยกันเนี่ย กันไว้กันไว้กันนายกปลากันด้วยอ่ะ กำลังเรียงเที่ยวเสร็จซึ่งเข้าห้องประชุมนะครับตอนนี้ อ๋อนี่ช่างฟ้อนจาก โรงเรียน ผู้สูงอายุตำบลป่าสักนะครับ ดูเองนะครับ คนใดสวยไม่สวยดูเองนะครับ
ได้ยินว่าเป็นโรงแรมห้าดาวกันนะครับ ระวังตัวนะครับท่านไหนที่พกผ้าขนหนูมาตัวครับยกมือครับ มาสักคน ผ้าขนหนูผ้าเช็ดหน้ามีไหมครับประสงค์เอามานะครับ บางท่านได้เอามาเลยนะครับห้องนี้นอนได้กี่คนครับ สองสองท่าน ครับแล้วก็ระวังกันดีๆนะครับหูแหงกันตัวนะครับเนาะแล้วตอนเช้ามาจมมาเอานะครับรับก็ไม่รับคนก็มืดๆมันมาเลยนะ ไม่ขาคนหรอ เออเบิร์ดแนวฟังนะ ผมนี่นะเป๊กที่ผมถึงนอนมารับอ่ะหอปองยังเคว้ลงมา นะครับผมเฝ้าระวังอย่างหนึ่งนะครับเนาะเพราะว่าผืนนั้นไม่ใช่ผ้าเช็ดหน้านะครับ ใครเอาผ้าเช็ดหน้ามาตกไว้ลุ่มมันนะกันเนี่ย เปิดเขียนว่าเฮ้ยเวลคัมมีหรอ โอ้ผ้าเช็ดหน้าหนาไว้หนาบอด แล้วก็ก๊อกผสมน้ำฮ้อนเลยระวังดีๆนะนะครับอันน้ำเงินก็ไปน้ำเงินนี่นะแดงก็ไปแดงนี่นะ แล้วบางท่านได้ออกอาบเป็นท่านแรกนะกะ อ่ะบันลืมหมุนมาตั้งกลางกะเอาแดงข้างมากะคนต่อไปเข้าไปนี่ล่นออกมาแล้วนี่ โรงแรมนี่ทุกอย่างดีหมดน้ำเย็นมีนี่ก็น้ำร้อน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีกันเดี๋ยวจะไปเล่าในในบนโลกให้ฟังนะครับวันนี้ก็ขอสุมาอภัยตัวนะครับวันนี้โตยก้นมาเพราะว่า โตยก้นไม่ใช่โตยก้นไม่ครับนะโตยรถบัสมาเพราะว่ารอเลขาเพิ่นจัดของที่ระลึกตั้งเมื่อวานละ
ออกมาเป็นอย่างเพราะว่าเซอร์ไพรส์อีหล่ะเซอร์ไพรส์นะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ก็ยิ้มนะครับปาสักยิ้มนะครับปาสักยิ้มที่จริงก็ต้องมานักกว่านี้ครับพอดีจองรถทัวร์มาได้ครับท่านผอครับ ตอนแรกเพื่อจะไปน่านเนี่ยก็รอ จะไปน่านเนาะปลาเนาะ
หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่า
อันนี้เราจะเต้นกันทุกครั้งนะคะที่เราเจอกันตอนเช้าๆค่ะ
หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรานั้นมีความสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งหมวประวิง หากว่าเรากำลังสบายจงยกมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงยกมือพลัน
ทำตามได้นะคะ ตั้งสมาธิค่ะ ยามเช้าน้ำทำเย็น อากาศ กายโอ้โหหัวหน้าพัฒนาชุมชนเปิ้ลก็ไปทำตัวตั้งหลังนะคะน่ารักมากทำตามก็ได้นะคะ เจโอ ดอกดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง นภาอากาศ อันบางเบา ตกตัวได้นะคะอย่าอยู่เฉยๆค่ะเพลงง่ายๆ ใครใครอยากให้มาโยกตัวมาข้างๆนี่ก็ได้นะลุกได้นะ ทำตัวได้นะคะ Chicken Dance ค่ะเพลงนี้ โยกตามได้นะคะมือไม้อยู่ไหนคะป่าสักขาโยกตามเลยค่ะ โอ้น่ารักมากยกมือสูงสูง อายิ้มค่ะ พิธีของผอ.ป้าหลวงยิ้มกับป้าหลวง
ก็หาอิดกัน
ห้าอันร้อยค่ะ
มันจะซื้อก็อิด
อันนี้มัดรวมกันพี่จะดูไหม พี่อยากดูไหม
อย่าแย่งกันนะครับเดี๋ยวมันจะหมดนะครับอย่าแย่งกันนะครับ นี่เขาเรียกว่าที่ผูกผมเด็ก สาวๆก็ทำได้ ฮะ เอาอยู่ ที่มัดผมเด็กเอาอ่ะ อืม นี่เขาเรียกอะไรพี่ดูดูดิ
กระเป๋า
กระเป๋าเนาะ
สิบบาท
กระเป๋าแกนที่บาทกระเป๋าสตังค์นี่น่ะเนาะ
สิบบาท
อ๋อของโอท็อป ดูของโอท็อปเขา อินบอกว่าไม่ต้องซื้อพ่อมัน
ซื้อไปเล่นเกม
เออซื้อไปเล่นเกมเออใช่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  อย่าแย่งกันนะครับอย่าแย่งกันนะครับ เท่าไหร่นะพี่ ฮะ เท่าไหร่นั่นเนี่ยห้าสิบบาท
ขายหัวขบวนเนาะ สวยอ่ะ
ยายซื้อไปทำไมไม่ใครถืออ่ะ
ขายหัวขบวน
<laughs> ซื้อไปอย่างนั้นน่ะ
เซฟเซฟเอานี่บอก
ฮะเออนะบอกจะซื้อซื้ออย่างนั้นใช้ได้ ถ้ามันเล็กไปใช้ไม่ได้ย้ายมันจะเชื่อผมหน่อย ซื้อเป็นของขวัญเด็กกัน นั่นแหละ
ร้อยสาวเดี๋ยวลองเอานี่เป็นสีนี้เลย
มาคาลูกมากะอีดมาอีดมันมือสื่อมาพร้อมต้องสื่อ
ข้างนอกข้างใน
อืม นี่ลูกได้สองร้อยนะพี่นะ สองร้อยนั่นแหละ สองร้อยนะครับกระเป๋าถือสวยมากนะครับ เป็นเป็นสองร้อยกันนะ ถ้าไม่ได้ซื้อซื้อกันใหญ่อันนั้นมันใจได้
โอเคเขาชอบอี
นะเออ อันนี้หัว นี่แหละครับห้องนอน ที่อำเภอแม่แตง เป็นโรงแรม สามดาวนะครับ นี่พ่ออยู่ที่ชั้นที่สอง เตียงใหญ่ขนาดนี้นอนคนเดียวนะครับพอมันพอมีสองห้อง สองห้อง ดูทิวทัศน์ที่ออกไปนะครับจะเป็นกลางทุ่งนาเป็นสวนนะครับ โรงแรมเป็นสวนเป็นนาอะไรไม่รู้ไหน อยู่กลางทุ่งเลย ก็ก็ดูน่านอนอยู่น่านอนอยู่ นี่ ห้องกว้างขวางน้ำอาบมีน้ำร้อนน้ำเย็นมีอ่างล้างอาบน้ำโอ้ดูนี่ครับ เดี๋ยวตอนเย็นสักหกโมงก็จะไปที่งานเลี้ยงนะครับงานเลี้ยงก็มีชั้นห้าดาดฟ้าชั้นห้า เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี ทั้งหลายไปดูการเลี้ยงวันนี้นะครับสวัสดีครับ
รวมผู้บริหารด้วยก็ สิบท่านนะคะแปดศูนย์แม่เด้อ
บรรยากาศดีมากเลยครับ นี่คือชั้นที่ห้าของโรงแรมนะ สวยมากเลย อืมนี่ดอยหลวงนะดอยหลวงถอยดอยหลวง ดอยหลวงอำเภอเชียงดาว
แล้วก็ ลูกปิ้งนะคะ ส้มตำคอยบริการทุกท่านนะคะ
ฝนตกเขาอย่างนี้นะ
วิ่งเข้า
วิ่ง วิ่งเนาะ
วิ่งวิ่งอ่ะ
ฝนตกก็วิ่งเนาะ
ก็วิ่งเข้าไปทางไหนก็มี
มีที่นั่งมีอยู่มีอยู่
ไม่ตกมั่ง
อาจจะแออัดหน่อย
ตรงไหน
ก็ถ่ายด้วยกัน
ถ่ายไหนล่ะ ไก่นะคะ อันนี้เป็นลายอาหารนะคะ เดี๋ยวรอทางอ่าน้องๆนะคะทางกันไปนะเจ้าหลายท่วงท่านะเจ้าหลายๆท่านบอกว่า โอ้ยหกโมงนี่มันอย่างมาเมินหา อ่าสักครู่หนึ่งนะคะสองสาวสุดแสบ แสบหรือจะสู้สู้ชมพู ถ้ารำวงย้อนยุคใครไม่ลุกปรับยี่สิบ หัวเข่าบอกว่า หัวเข่าบอกว่า หัวเข่าบอกว่าไม่ไปแต่ใจ
ใจมันไปตั้งนานแล้ว
โอ้ใจมันไปตั้งนานแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ เรียนเชิญค่ะ เชิญคุณแม่นั่งนะคะ เลือกที่นั่งได้เลยนะคะ outdoor indoor นะคะ เชิญได้เลยนะคะ สำหรับบริการนะคะจากนะคะ
ถ่ายด้วยคนนะสาวๆเหลือน้อยเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เดอะวิวเชียงดาวตรงด้านหน้าขนมหยิบเย็น
รอรอรอให้ถึงเวลางานเลี้ยงใช่ไหมครับ
พ่อพ่อแม่แม่ท่านไหนอยากจะสนับสนุนเครื่องดื่มน้องๆนะคะ
ครับ ครับได้เลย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 
อันนี้เป็นนอกเหนือจากในรายการของการศึกษาดูงานนะคะ
โอ้ ที่สาวสาวเหลือน้อยทั้งนั้นเลยเนี่ย เออ ครับ
ท่านสามารถ support นะคะกับทาง
สวยสวยสวยรอเวลาแป๊บหนึ่งเนาะ พอถึงเวลา
เชียงดาววิวได้แต่ส่วนของการบริการของพี่ๆอดใจรออีกสักครู่หนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะห้าโมงสี่สิบห้ายังไม่ได้เคารพธงชาติเลยนะ
รออย่างไม่พันรออย่าง
เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่ๆค่ะจับจองที่นั่งกันก่อนนะคะ
คือรอเวลาเนาะ รอเวลานะครับ อดเอาอดเอาอดเอา
จับจองที่นั่งกันก่อนหนึ่งโต๊ะนะคะนั่งได้หกท่านนะคะ
สวยว่าไง
จะเป็นโซน outdoor หรือโซน indoor ก็เชิญทุกท่านเลือกที่นั่งได้ตามสบายเลยนะคะ
ขอถ่ายรูปคนสวยหน่อยนะครับ
ส่วนห้องน้ำนะคะท่านเห็นกระจกนะคะ
อ๋อสวยจริง
กระจกตรงนี้นะคะ
ครับ
ด้านในจะเป็นห้องน้ำนะคะ
รอสักครู่นะครับรอถึงเวลาสักครู่นะครับแล้วก็จะเริ่มงานเลี้ยงแล้วนะครับ ครับ
นะคะ
ดอยนี้น่าจะเป็นดอยที่สูงเป็นอันดับ
ไปกันเออ
สาม
สามของประเทศไทยเนาะ ดอยหลวงเชียงดาว
นะครับอันนี้คือ บรรยากาศนะครับบรรยากาศของดอยเขาเรียกว่าดอยอย่างไร
ที่เปิ้ลว่าเหรอ
ดอยหลวงเชียงดาว
ดอยห่มปกนะฮะ
ดอยหลวงเชียงดาวนะครับ อันนี้อยู่บริเวณชั้นสี่ของ
ดอยห่มปกนะอันดับสองเนี่ย ดอยปุย
โรงแรมเดอะวิวโรงแรมระดับ ห้าดาวนะครับ อันนี้ก็ ทางวันนี้ได้พาเอกของเราครับท่านนายกสุชาติพิงกสันนะครับอ่ากับท่าน
ที่นั่งเลยนะคะ มีหกที่นั่งเลยนะคะโซนมุมด้านหลังนี่เลยค่ะคุณแม่เชิญค่ะ
คณะผู้บริหารครับเลขาอนุชาปารมีศักดิ์นะครับท่านสมชายนะครับจากการเดินทางจากลำพูนสู่เชียงดาวนะครับ ดูบรรยากาศ ของนักเรียนผู้สูงอายุเรานะครับ บรรยากาศนะครับกำลังทานอาหารก็ยังอร่อยอร่อย อันนี้คือวิวทั้งหมดนะครับชั้นสี่ ชั้นสี่นะครับอ๋ออันนี้เขาคนน่ารักนะครับ
อ่าน้องจ๋า
กำลังรอ
มาทางด้านนี้หน่อยจ้าน้ำแข็งค่ะ
กินบุฟเฟ่ครับกับพี่เหมยนะครับแล้วก็น้องๆ
พี่ๆค่ะพี่ๆที่นั่งอยู่ทางโต๊ะอาหารนะคะต้องการน้ำแข็งน้ำดื่มยกมือเรียกน้องพนักงานได้เลยนะคะน้องๆบริการเสิร์ฟให้พี่ๆทุกท่านนะคะถึงโต๊ะอาหารกันเลยนะคะ
สวัสดิการทุกท่านนะครับ กำลัง ทานอาหารอย่างอร่อยอร่อยนะครับ นี่มี สังสรรค์นะครับสังสรรค์กัน
คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม
จริง
ครับ ยังเคี้ยว โอ้โคราชโคมดิ จะมัวมาสิ้นหวังทำไมเอาเด็กรอบครับ เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่ มันคงไว้ดังเช่นตะวัน เอาอีกรอบมาช่วยหน่อยครับ ครับโอ้โหกี่เข้าลำกันทำไมเนาะครับลอง
ไม่เห็นตัว
เตรียมเพลงนะครับโต๊ะเพลงส่งเพลงนะครับ
นี่น้องกันเนาะ
เดี๋ยวเราจะมีน้องๆนะคะ
น้องนกทัวร์เนาะ
ขอนักร้องนะคะโต๊ะละหนึ่งบทเพลงนะคะส่งตัว
เพลงซาวเพลงซาวนะครับเนาะ
ขอ volume หน่อยนะคะ ขอ volume หน่อยหน่อยนะ อ่าขอเสียงปรบมือให้สาวรำวงทุกทุกท่านนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดหกสาวของเรานะคะขอเรียนเชิญทางด้านนี้ก่อนนะคะ อ่า ขอ
สักยวุฒิวิชาอะไร เชิญลงใจ จากอะไรก็
ขอไปดังๆเลยค่ะ ขอรับเสียงไมค์ค่ะ
ป่าสัก วุฒิวิทยาลัย ยา พัฒนา ป่าสัก พ้นชัย อันเสียงไม่มาเข้าเนี่ย
ทดสอบทดสอบ เรื่องหอและจบอยู่